ป้าแกงหยังป้า ใช่บ่ได้ยิน ป้าเอ้ย แกงหยังครับ เหรอ นี่ลูกเอาตัดปีไปแกงเนี่ย แกงปี เหรอ เอาก่อนมีอีกปีหนึ่งเนี่ย เหรอ อ๋อ นี่ลูกเอาไปแกงนั่น ถ้าบ่ตัดออกเพิ่นว่าลูกมันจะน้อย ถ้าบ่ตัดปีออกลูกมันจะน้อยเพิ่นว่า เออ ตัดออกให้ลูกมันใหญ่ๆ เพิ่นว่า มันไง มันเมาก็เลี้ยงปีมันลูกมันน้อย คนเฒ่าเพิ่นว่านะ ต้องเชื่อคนเฒ่าเนาะ คนเฒ่าบอกสอนเชื่อเปิ้นนะ